Free Guy ขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่ หนังว่าด้วยเรื่องของชายคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Guy ซึ่งเป็นตัวละครในเกม หรือที่เรียกกันว่า เอ็น พี ซี ตัวละครที่ไม่สามารถควบคุมได้ในเกมออนไลน์ Open World ที่มีชื่อว่า Free City เริ่มต้นนะครับ Guy ได้ใช้ชีวิตประจำวันในเกมออนไลน์นี้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขานั้นเป็นแค่ตัวละครที่ไม่ได้มีอิสระในการตัดสินใจอะไรเลย โดยเขาได้ทำงานเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งนะครับในเมืองที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม และไม่เคยสงสัยอะไรเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้มาพบเจอกับ Molotov Girl ซึ่งเป็นตัวละครผู้เล่นจริง ๆ ที่เข้ามาในโลกของเกม และเธอกลับทำให้ Guy เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองนะครับ ซึ่ง Guy ก็ค่อยๆ เริ่มตระหนักว่าตัวเองเป็นแค่ตัวละครในเกมที่ถูกควบคุมโดยผู้เล่นอื่น และเริ่มหาทางออกเพื่อจะมีชีวิตที่มีความหมาย และไม่เป็นแค่เครื่องมือในเกมอีกต่อไป เมื่อเขาเริ่มเรียนรู้ว่าเขาสามารถควบคุมตัวเองได้และเริ่มกลายเป็นฮีโร่ของเกม เขาจึงตัดสินใจช่วยเหลือ และปกป้องโลกของเกมจากการถูกทำลายโดยบริษัทที่พัฒนาเกม ซึ่งกำลังทำให้เกมหมดอายุ เรื่องราวของ Guy จะเป็นอย่างไร ไปติดตามดูกันได้เลย